มาปี 67 เล่าให้ผมฟังทึก
ปี 67 นี่สภาพอากาศนี่รุนแรงมาก แดดก็แรงบางคนนี่ให้น้ำหลาย ผมก็ให้น้ำหลายคือกัน มันแรงจัดเนาะมันก็รัดใบอ่อนมา
อ๋อรัดใบอ่อนแล้วตอนนั้นมีลักษณะใบมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ใบเหลืองครับ
ใบเหลืองอ๋อมันรัดก็จริงแต่ว่าใบเหลืองด้วย
ครับผม
ได้ผลผลิตไปเท่าไหร่ครับ
15 ตันครับ
จาก21ลดลงเหลือ15 ด้วยภาวะของความแห้งแล้ง
ครับ ครับผม
แล้วก็ประกอบกับมันเรียกว่าความแห้งแล้งก็มีใบเหลือง
ครับ
ใบเหลืองเนี่ยมันต่อเนื่องมาถึงปี
68ครับผม
ก็หมายว่าใน67หลังจากเก็บเกี่ยวผลไปแล้ว
ครับ
ก็ใบก็ยังเหลืองอยู่
มันไม่ใช่ว่าเหลืองหมดต้นนะ มันเหลืองเป็นส่วนเป็นส่วนครับ
แล้วเราใช้สามเกลอนวัตกรรมใหม่มาช่วยอย่างไรครับตอนนั้นนะ
พอดีออกมาใหม่เนาะครับเนาะพอดีมาได้ใส่ก็เลยใส่ล่องเบิง5 มื้อฉีด5 มื้อฉีดไป3 ครั้งมันก็15 วันเนาะครับเนาะมันเห็นผลดีขึ้นเลย จากใบที่อาการมันเหลืองมันก็เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้นครับ
ก็ถือว่าตัวของนวัตกรรมใหม่สามเกลอ
ครับ
นะครับที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนนะครับไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์แล้วเราใช้ทางดินด้วยไหมครับ
ครับ ใช้ครับ
หญิงเกษตรนะ
ครับ
ใช้พร้อมกันเลยสามเกลอร่วมกันเลยนะครับแล้วแก้ปัญหาในขนาดนี้ที่เรามาดูนี่ก็คือมาดูผลของการที่ว่ามันมีใบเหลืองต่อเนื่องมาจากความแห้งแล้ง
ครับ ครับ ครับ
พอมาใช้สามเกลอนวัตกรรมใหม่มันใช้ง่ายอย่างไรบอกรายละเอียดหน่อยนะครับ
ใช้ง่ายละลายเร็ว แล้วก็เข้ากับทุกตัวยาครับ ทางดินคือหญิงเกษตรก็ละลายเร็ว เราลดน้ำไปอย่างนี้เราใส่ไปลดน้ำมันก็ละลายเร็ว
ก็หมายความว่าเราตั้งแต่การใช้ในเรื่องของการผสมต่างๆเนี่ยมันก็สะดวกสบายกว่าเดิมโดยเฉพาะตัวไคโตซานถูกไหมครับไคโตซานเมื่อก่อนนี้เราก็จะเป็นขวดถูกไหมครับ
ครับ ขวดน้ำครับ
ครับ
ตัวนั้นต้องระวังพวกยา oil หรือยาเป็นเนื้อครีมอย่างนี้ครับ มันจะทำกันให้เป็นวุ้น แต่สูตรใหม่มาได้หมดเลย
ตอนปี67ตอนนั้นที่เราเข้ามาใช้นั้นเราใช้ตั้งเดือนไหนแล้ว
พฤศจิกาครับ
พฤศจิกานะครับ
สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นะ
สูตรใหม่เนี่ยนะ
ครับครับ
มาแก้ปัญหาเรื่องใบเหลือง
ครับผม
แล้วนี่ถือว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันใช้ไปทั้งหมดเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านั้นลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
80% ได้ครับ
80% เลยนะครับ
ครับผมจากใบ
เมื่อก่อนนี้จะเหลืองกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับเหลืองกว่านี้ครับ
มีภาพไหมภาพเก่าๆเหลืองๆฮะ
ภาพเก่าๆเหลืองมีครับ
ความใช้ง่ายเนี่ยนะครับเราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ครับ อัตราส่วนคือมันจะมีส่วนเล็กครับกับส่วนใหญ่อัตราการใส่คือส่วนใหญ่2 ส่วนยางละ2 ซ้อนเด้อแล้วก็ใส่น้ำ2 ลิตรแล้วก็บวกยาฆ่าแมลง
ได้เลย
ได้เลยครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นความสุขของเกษตรกรที่นำนวัตกรรมใหม่มาแก้ไขปัญหาในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะมิติของเรื่องของใบเหลืองการหลุดร่วงของลูกส่วนตรงดอกเนี่ยเรามีปัญหาไหมสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนมันไม่มีครับ
มันก็ช่วยไม่มีปัญหา ก็ช่วยทุกมิติเลยจริงๆ
ครับตั้งแต่ใช้เวิลด์แพลนท์มานี่โอกาสร่วงน้อยมากครับครับ
เอาอย่างนี้พี่ครับอยากจะบอกนักการเกษตรทั่วประเทศอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมใหม่ของเวิลด์แพลนท์ครับเรียนเชิญครับ
ครับผมการันตีเลยครับว่าผมใส่มานี่5 ปี แล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อยากฝากไว้กับคนทำเกษตรนำกันเนาะใส่ได้ทุกพืชครับสำหรับทุเรียนนี่ดีแห้งเลยครับ ลูกก็ขึ้นสวย ABC รับรองว่าใส่ตัวนี้ ABC ตลอดเลยครับ ฝากไว้เลยครับ
โอ้